ว่าที่ลูกสะใภ้น่ารักและแสนดีที่หนึ่งต้องยกให้ญาญ่าอุรัสยา กับโมเมนต์อบอุ่นหัวใจญาญ่าป้อนข้าวคุณพ่อณเดชน์การันตีตำแหน่งว่าที่สะใภ้แสนดีที่หนึ่งต้องยกให้สาวสวยญาญ่ากันเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจสุดๆ เมื่อแม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์คุกิมิยะ ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดน่ารักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่สาวสวยญาญ่าอุรัสยา กำลังป้อนข้าวให้คุณพ่อโยชิโอ ระหว่างที่พาครอบครัวไปพักผ่อนกันที่ทะเล โดยมีแฟนหนุ่มณเดชน์ยืนมองด้วยสายตาสุดละมุน โดยแม่แก้วได้เขียนแคปชั่นกำกับเอาไว้ว่า นั่งยิ้มอิ่มตามภาพเลยค่ะ เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ ต่างชื่นชมกันล้นหลาม บางก็บอกว่าลูกชายลูกสะใภ้ทั้งน่ารักและแสนดี แม่แก้วกับคุณป้ามีบุญมากๆค่ะ และลูกสะใภ้น่ารักจังเลยค่ะแม่แก้ว บางก็บอกญาญ่าน่ารักอ่อนโยนมากค่ะ ขอให้คุณพ่อโยชิโอสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง สดชื่นสดชื่นนะคะ เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะชมรัวๆ ความน่ารักของสาวสวยญาญ่าอุรัสยา หลังจากแม่แก้วออกมาเผยโมเมนต์สุดน่ารัก ญาญ่าป้อนข้าวให้คุณพ่อของณเดชน์คุกิมิยะนั่นเองค่ะ น่ารักอบอุ่นสุดๆค่ะ